อ่ะอันที่ท้ายเอาตั้งออกมาตั้งเรียงสิ ไปตามมาออกฟัง
บาด ขายหน่วยจักบาทนี่ยาย
โอ้ยมันอร่อยกว่านี่แหละ
ร้อยกว่าร้อยเท่าไหร่
ร้อย ยี่สิบสามสิบสี่สิบไปสารแล้วแต่หน่วยหน่วยน้อยหน่วยใหญ่
อื ม หลายหน่วยเบิ่งเป็นถุงปุ๋ยเลยค่ะ ยายเพิ่นเฮ็ดไว้แต่แต่ว่าแบบ
โอ้ยเฮ็ดไว้
บ่ได้บ่ได้มีไผมารับไปขายแม่นบ่
ก็ขายไปเรื่อยๆ
อืมเบิ่งค่ะ สวยเลยอ่ะ ฝีมือคุณยายคุณยายอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบตายังดีอยู่เด้อนี่
เจ็ดแล้วเด้
เบิ่งว่ะ หน่วยก็สิไล่ๆกันแม่นบ่ค่ะนี่
อ่า
นี่ ยายเฮ็ดเองเด้อค่ะนี่กว่าสิได้แต่ละหน่วยแต่ละหน่วย
โอ้ยก็สิได้แต่ละหน่วยก็สามมื้อสี่มื้อก็
แต่ละหน่วยหน่วยหนึ่งนี่เฮ็ดได้ประมาณจักมื้อค่ะ
สามมื้อสี่มื้อพุ่นแล้ว
สามมื้อสี่มื้อหน่วยหนึ่ง
ห่วยหน่วยใหญ่
อันหน่วยใหญ่นี่ขายเท่าไหร่ค่ะยาย
หน่วยใหญ่สิบ่ร้อยกว่าอยู่บ่
ร้อยเท่าไหร่ค่ะ
แปดสองร้อย
แปดสองร้อยสองร้อยหลุดเนาะ
เออ
ตีสองร้อยนี่สองร้อย
เออว่าสองร้อยซะสองหน่วยนี่เนาะ
อืม
สิสิฝากกระติบเขาไปขายอยู่เลย
เอาเอาเอาลองเบิ่งก็ได้ค่ะ
คือบ่ เนี่ย
นี่ หน่วยใหญ่มีสองหน่วย
อืม
โอเค เนี่ยแบบเนี้ยสะดวกยายเฮ็ดแบบเนี้ยเป็นจุกแต่มันยากบ่ค่ะ มีเป็นจุกนี่มันสิสิสะดวกกว่า
แต่ว่ายากปานใด
อยู่กับเฮาก็เฮ็ด
เนาะ
ฝากฝากเพิ่นไปขายแล้วเด้อ
ง่าย ฝากเพิ่นไปขายลองตั้งเบิ่งขายบ่เอากำไรดอกให้แต่
เอาเอา
เพิ่น
เอาเอาใส่ถุงซะใส่ถุงเนาะ
<laughs> นับเป็นหน่วยก่อนก็ได้ยายจักหน่วยอะสิฝากไปจักหน่วยยังหา
เอาฝากเพิ่นนั่นล่ะอยู่นั่น
คน
แล้วล่ะจะเอาไปจังไว้ซะเนาะ
หนึ่ง สอง
เอาไปเบิดโลด
สาม สี่
หน่วยใหญ่ย้ายเสียวจังหวัด
ห้า
จักแล้ว
หน่วยใหญ่อ่ะหน่วยใหญ่
บ่หน่วย
นั่งนี่มันว่าหน่วยละสองร้อยพะนะมันสิได้บ่
ตกลงกัน แพงบ่อ้อยบ่ฮู้เด้อ้อยบ่เคยซื้อธรรมดาเขาซื้อกันเท่าใด
หน่วยใหญ่แม่นบ่
อืม
เอาหน่วยใหญ่สองร้อยห้าสิบไปซั่น
ค่ะเผื่อเขา
โหสองร้อยห้าสิบวันนั้นบ่บ่ถึงปานนั้นดอก
เผื่อเขาเผื่อเขาลดเผื่อเขาต่อ
เออเพื่อเขาต่อตัวเนาะต้นนี้ก็หน่วยละ
หน่วยน้อย
หน่วยน้อยก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบโอเค
บ่อัน
เออ เพราะมันใหญ่กว่ากันหลายเลยเนาะ
หน่วย
ค่ะ
อืม
มันก็จะได้ขายถึงนะ
เออ
หืม
ที่ได้ขายถึงมันก็จะหอยขายอยู่หน้าบ้านนั่นละ
นั่นล่ะเอาไปห้อยแต่ว่าใส่ถุงไว้ในเด้อมันจังสิบ่ถือไอ้ฝนไอ้หยัง
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหน่วยเด้อยาย
ครับ
โอเคเดี๋ยวเจ้าของเขาจะซื้อหน่วยนี้ไว้เขามักหน่วยนี้ จ่าย
จะขายหน่วยจักบาท
ยายขายร้อยห้าสิบ
เออร้อยห้าสิบ
เอาตัวนี้ให้เขา
เอา เอาเอาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ว้ายบ้า <laughs> เอาก็ให้ให้บอให้สองร้อยไปเลยค่ะ
อันนี้แถมนะเนี่ยอันนี้แถม บออันนี้แถมอันนี้แถม อันนี้ฝากฝากขายนะ
<laughs> โอเค ค่ะ
เอาเอาไปยังหน่วยนับของยายเนี่ย
อันนี้ อันนี้จ่ายยายก่อนนะยายโลดยายทั่วสิได้เฮ็ดได้ยายบอกว่ามือสองมือพุ่นเลยนี่ทั่วสิเฮ็ดได้ ไหวฮะ
ไปไปไปเนาะมาไปไป
เออโอเคโอเค
นะ
อืม
อันขาวจังซี่แต่ว่าทาง
อ่ะให้ยายเอาให้ยาย
โอ้ยเดี๋ยวยาย
บ้านเขามาขาวจังซี่เนาะเพิ่นถือไปวัดไปว่าแหม
อ๋อเขามักขาวขาว
มันขาว
อันนี้ไปวัดไปว่ามักขาวขาว
เงินหน่วยเลย
อ่ะเดี๋ยวสิถ่ายคลิปไว้ก่อน อันนี้ของอ้อย
โอ้ย
มีเงินทอนบ่
อีหยังอะไร
ค่าดิบของแค่ต้นมา
คาติปนี่สองร้อยทอนมาสามร้อยค่ะ
ต้นมาสามร้อย
ความถามหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม เพราะว่า
แต่มีบ่เนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบหน่วยได้ย่ายหนูเอาไปนี่ตัวนี้หนูซื้อแล้วจื้อในเด้อ
เฮ็ดที่ขายหลายปานใดคนที่บอกถึก
อันนี้สองร้อยห้าสิบเพิ่นว่า
โอ้ยบ่ถึงห้าสิบดอกสองก็ขายพอ
สองร้อยก็ขายแล้วว่า
เนาะ
สองร้อยก็ขาย
เออสองร้อยหมูนี่หมูนี่หน่วยละร้อย หมูนี่เดี๋ยวหมูนี่ไปขายถึงนะยาย
อัน เบิ่งเบิ่งหน่อยๆเอาขันหน่อยๆจังซี่ก็ร้อย
ร้อยยี่สิบไป
ร้อยร้อยยี่สิบสามสิบเด้อว่าเบิ่งเออ
เออร้อยยี่สิบสามสิบอืม
ค่ะ
อันอันนี้ก็สิร้อยห้าสิบซะนี่นี่เนาะเออ
ร้อยห้าสิบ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 อันนี้ร้อยยี่สิบสามสิบสองหน่วยเออ
เออ เออ อืม
เนี่ยเดี๋ยวผมได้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 บอกเขาถึงนะยาย
ก็เอาเขียนใส่อันนี้ไว้เอาเอาปากกาเขียนใส่ตีนไว้
ครับครับเดี๋ยว ครับ เนี่ยเนาะครับหูอยู่
คันคัน
มักตัวนี้นี่
คันคันย่างบ่ได้ก็
ครับจำได้อยู่
แล้วแต่คนมักเนาะ
คันย่างบ่ได้ก็หลุดนั่นสองร้อยคันบ่ได้ก็
ครับสองร้อยนี่ได้อยู่ดอกยายตัวนี้
ได้บ่
กระติบทำมือนะคะเน
อืม
คันคันี่เพิ่นต่อก็หลุดให้เพิ่นซะจักสิบบาทจักหยังเด้อคันเพิ่นต่ออีหลี
ย
ครับครับ
ค่ะ
เด้อ
ครับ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 
ยายเฮ็ดบ่กระเป๋าบ่เป็นบ่
กระเป๋า
คือบ่ลองเฮ็ดกระเป๋า
เฮ้ยเฮ็ดไปหยังดอกกระเป๋า
เอา
เออ
แฟชั่นเด้คนบางทีเขามักสานแบบสานมือถึงหาหนูเอาตัวเด้อ
ตะกี้มันเฮ็ดอยู่แล้วเขาโจกเฮ็ดอยู่บ้านมันเฮ็ดตะกี้
ลองเฮ็ดให้อ้อยหน่อยเด้อ <laughs> ไหนไหนไหนให้อ้อยเบิ่งมือ
ฮะ
อันนี้ของอันยายมันอันนี้ของยายตัวนี้
เพิ่นสิ ลองเอากระเป๋าแบบกระเป๋ามาให้เบิ่ง
แยกกันไว้ตัวนี้แยกกันไว้ต่างหาก
เออของยายไปสิบหน่วยนี่จื้อโลดของเฮาซื้อแล้วสองหน่วย
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดหน่วย
อุ้ยแบบลายแบบนั้นส่งใหม่บ่เธอเอามาเบิ่งหน่อยแม่
โอ้ยนี่มันบ่มีตีนบ่มีตีน
มันมี
อ๋อ
เอาเอาใส่
ตีน
ถ้าจะใส่ตีน
ศอกหัน
อืม
อันนี้หนูจะไป
เขียนเขียนเขียนใส่อันนั้นใส่ตีนไว้เด้อ
อันนี้หนูจะ เอาไปหาบเงิน
สิบหน่วยตีอันนี้อันนี้ได้ย่ายขายที่ไหนตัวนี้
เอออันนั้นก็สิร้อยคือกันนั่นล่ะร้อยกว่าคือกัน
อันนี้น่าสิส่งใหม่
ตัวนี้ร้อยห้าสิบตัวนี้ร้อยสามสิบเนาะ
หรือเปล่า
เออ
ยายนี่น่าสิส่งใหม่หรือเปล่า
มันบ่มีตีนไหมลูกมันบ่มีตีน
ร้อยห้าสิบร้อยสามสิบสามหน่วย
ส่ง
ร้อยห้าสิบนี่หาหน่วยสองร้อยนี่สองหน่วย
เดี๋ยวแต่สิขาย
ไม่ใหญ่เนาะ
เดี๋ยว
อุ้ยเพิ่นเฮ็ดงามเลยแม่เพิ่นเฮ็ดทรงอีหยังนี่เพิ่นออกแบบได้เด้นี่เบิ่ง เอาไว้ไปใส่เงิน
อืม
หาบเงินพอมัน